เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ดู MadamPam อยู่วันนี้บอกว่า MadamPam ขาอยากหน้าขาว อยากหน้าใส อยากผิวสวย อยากแต่งหน้าบางๆ อยากแต่งหน้าให้ทนทั้งวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะให้ดูใสดูเป็นธรรมชาติ อยู่แบบนี้ทั้งวัน ขอเยอะมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ดังนั้นวันนี้เราจะมากันในหัวข้อ บางแต่ทนทั้งวันใสๆวัยรุ่นชอบฮะแล้วมันจะทนจริงเหรอคะ MadamPam ขา MadamPam เปล่าอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ที่คุณเห็นอยู่นี่คือน้ำ น้ำเปล่า ยังอยู่ไหม ยังอยู่ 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 ยังไม่ตายค่ะอ่ะ อืมแค่ซับก็สวย เฮ้ย MadamPam ใช้อะไร นี่ค่ะ ใช้ตัวนี้ค่ะ Cute Press One Two Beautiful Airy เออช่างหัวมันเถอะใช้แป้ง Cute Press ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ดูสิ ยังสวยทนอยู่เลย
อืม
อ้าวหัวมาแล้ว
ปลกเลย
คุณคะ
นึกว่า
ตกกล้องค่ะ
เอ้าตกใจอืมตกใจหมดเลยเนี่ยเมียสวยเกิน เมียจ๋าจะไปไหนเนี่ยแต่งตัวสวยขนาดเนี้ย
อันนี้ตกใจหรือดีใจหรือกลัวหรืออะไรเนี่ยพ่นเต็มหน้ากูเลยเนี่ยไหนบอกซื้อชาเขียวไหม
ตกใจ ตกใจ
MadamPam
ตกใจสวยเกินสะดุ้งเลยเนี่ย
ยังอยู่ไหมหน้าเนี่ย
ยังสวยอยู่เลยจานเนี่ย
เออแป้งตัวนี้มันทนจริงทนนานนะขนาดชาเขียวพ่นใส่หน้าแล้วหน้ากูยังอยู่ไปดูกันเลยค่ะแต่งหน้าอย่างนี้ให้ทนอย่างนี้เนี่ยแต่งยังไง <laughs> เราก็จะมาแต่งหน้ากันแบบสวยทนมากช่วงนี้หน้าฝนหน้าด่างเร็วและที่สำคัญต้องใส่แมสอีกขอกันมาเยอะมากเลยค่ะ MadamPam ขาขอที่แบบว่าทนน้ำทนฝนทนลมทนแดดนะคะดีนะไม่ขอแบบว่าทนน้ำทนแล้วก็ทนไฟด้วย <laughs> ขอเยอะมากแต่เอาแบบว่าไม่หนาแล้วก็อยู่ทนทั้งวันผู้ชายจูบแล้วไม่หลุดใส่แมสแล้วก็ไม่หลุด ขอเยอะจังเลยนะเหมือนกับว่าขอหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วบนไข่ต้มไว้หนึ่งใบอะค่ะคุณขา <laughs> อ่ะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะแต่ละคนนะคะบอกไว้เลยว่าต้องการเยอะมากจริงๆต้องการ <laughs> เยอะแยะมากมายตายแล้วจะทำไงอ่ะก่อนอื่นนะคะทาน้ำแร่นะคะคีเซคิค่ะเป็นน้ำตบอ่ะทาไปก่อน สำหรับสูตรนี้เนี่ยเราจะมาทาคอนซีลเลอร์แล้วมาทาเป็นแป้งผสมรองพื้นเลยซึ่งหลายคนคงรู้จักแบรนด์ Cute Press กันเป็นอย่างดีนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ลองมาสักพักหนึ่งแล้วใช้มาตั้งนานแล้วแต่ถามพอเกิดคำถามนี้มาเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนนี่เลยค่ะจัดไปเลยค่ะแป้ง Cute Press One Two Beautiful Airy Matte Foundation Power เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวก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  ชื่อยาวชิบหาย <laughs> นี่ตลาดอย่างนี้ตอนนี้พอเราทาครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทุนความสวยเริ่มมาแล้ว <laughs> แต่ที่สำคัญในอีพวกที่ว่าบอกว่า MadamPam คะแต่งน้อยๆได้ไหมคะแต่งใสๆได้ไหมคะคือขี้เหนียวนะคะปัญหาคือขี้เหนียวนะคะกลัวแป้งหมดเร็วค่ะเอาตังค์ไปเที่ยวบาร์โฮสดีกว่านะคะดีกว่ามาซื้อเครื่องสำอางนั่นนั่น <laughs> ทาคอนซีลเลอร์นะคะ เฉพาะจุดที่แบบว่ามีปัญหาค่ะ แต่ MadamPam คะไหนบอกว่าเฉพาะจุดละคะ ก็กูมีปัญหาทั้งหน้ากูก็เลยทาทั้งหน้าโอเคไหมคะ นี่นี่นี่ทาแค่นี้พอนะคะ อันนี้บางอะเหรอคะเนี่ยแหละค่ะบางของกูถ้าถ้าเกิดว่าไม่ชอบว่าบางขนาดนี้เนี่ยก็ไปดูช่องอื่นนะคะกดกดกดไปแป้งคิวเพสเนี่ยเขาก็อยู่คู่คนไทยเนี่ยมาค่อนข้างนาน แล้วปกติเนี่ย MadamPam จะชอบใช้ตลับเหลืองถูกไหมเพราะว่า MadamPam เองก็เป็นพรีเซนเตอร์เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแป้งตลับเหลืองเนี่ยมันตอบโจทย์ดีสำหรับผู้หญิงที่วัยทำงานเพื่อความรวดเร็วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยทาเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะมีผัวเลยก็ได้เพราะอะไรสวยนะน้องนะเอากดกดกดไปเฉพาะจุดเนี่ยเนี่ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางอย่างนี้ แล้วแป้งเนี่ยก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะมีทั้งหมดห้าสีนี่ตัวนี้ beautiful นะคะเนี่ยพอทาบางๆอย่างนี้เนี่ยทาตัวนี้ทับไปได้เลย ดูเป็นผิวสวยทนทั้งวันเลยนะคะอ่ะดู เดี๋ยวเรามาลอง test เลย test แบบ beauty blogger <laughs> เราซื้อมาทั้งหมดห้าสี beauty blogger ดังก็ทำกันยังไงคะ MadamPam ขาอ่ะมีทั้งหมดห้าสีซึ่งหลายคนเนี่ยก็บอกว่า MadamPam คะหนูกลัวขาวค่ะเออหนูกลัวหนาค่ะหนูกลัวทุกอย่างเลยค่ะเวลาแต่งหน้าค่ะนะไม่ต้องแต่งหน้านะคะสวดมนต์เอาเดี๋ยวก็สวยเองนะคะอ่ะนี่ beauty blogger เนี่ยคนดังๆเดี๋ยวก็จะทาตามนี้ตามนี้ตามนี้มาลองดูเบอร์หนึ่ง เบอร์สองแล้วเนื้อเขาดีนะคะไม่หนาจนเกินงามแต่เกาะผิวแล้วก็ปกปิด ติดทนนานอ่ะ เบอร์สี่แล้วนะ อ่ะเบอร์ห้ามองเห็นกันไหมเนี่ย MadamPam เหมาะกับสีอะไรคะ MadamPam ชอบเบอร์สามงั้นเดี๋ยวเราใช้เบอร์สามกันนะคะนี่ตลับนี้ คิวเพรส ผิวของคนไทยเนี่ยเป็นผิวที่อมเหลืองนะคะไม่ใช่อมชมพูแล้วก็ที่สำคัญค่ะแต่ชอบอมผู้ชาย <laughs> เราใช้เบอร์ศูนย์สามแป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะทาแล้วดูสิคะคุณขานี่ทาครีมบำรุงแล้วพอเสร็จปุ๊บทาคอนซีลเลอร์แล้วก็ทาแป้งหนาตรงไหนดูเป็นผิวจะชัดดูลูกคุณหนู ลูกผู้ดีมีชาติตระกูลลูกที่มีตังเก็บนะสวยแบบคนมีตังเก็บพันล้านนั่นนั่นนั่นสวยจะถามราคาเท่าไหร่ หลักร้อยไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำสวยทนกันน้ำกันแดดกันเหงื่อกันผู้ชายด่าไหมไม่กันค่ะแต่ร้อนเหมือนตกกระทะทองแดงแต่ตอนเย็นฝนตกเปียกฉ่ำขนาดนี้ทำไมถึงสวยทนก็นี่เลยค่ะแป้ง Beautiful ค่ะ one two Beautiful Q Press นะคะเอาตรงๆนะยุคนี้เนี่ยต้องเป็นยุคประหยัดถูกไหมคะถ้ายุคประหยัดต้องสวยและทนและก็ดีด้วยแป้งคิวเพรสนะคะตัวนี้เนี่ย MadamPam ขอ confirm ว่าสวยทนทั้งวันและอยู่นานมากทั้งวันเลยนะคะติดทนไปเลยค่ะสามวันสองคืนค่ะทนน้ำทนฝนทนลมทนแดดค่ะแต่ที่สำคัญค่ะรถสิบล้อชนตายไหมไม่เหลือ อ่ะเรามาแต่งหน้ากันแบบสวยทนทั้งวันกันอ่ะด้วยลิปสติกนะคะวันนี้เราเลือกใช้เบอร์ศูนย์หกนะคะสีเปปปี้เหรอคะช่างหัวมันเถอะมันชื่อรุ่นว่า Never Too Matte อ่ะนี่นี่นี่เบอร์ศูนย์หกนะคะเราก็อยากจะสวยทนทั้งวันถูกไหมเราก็อยากจะสวยสดใสอ่ะทาไปเปลือกตางี้ ปัดแก้มไปด้วยอันนี้นะคะใช้ทั้งทาแก้มและทาปากอันนี้นะก็ของคิวเพรสเช่นเดียวกันของแบรนด์คนไทยราคาเบาๆอยู่ทนอยู่นานอยู่ตั้งแต่ MadamPam ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่จนมีผัวแล้วพอมีผัวแล้วก็เป็นคนสวยพอเป็นคนสวยปุ๊บก็เอามารีวิวโอ้โหอยู่นานเท่า MadamPam เลยนะคะ MadamPam ขาแบรนด์ไทยเนี่ยราคาดีราคาถูกนะคะของดีราคาถูกจัดไปเลยค่ะอ่ะเราใช้เป็นลิปสติกทาไปเพื่อที่ว่าอะไรคะสวยทนสวยนานไงแป้งเนี่ยคือหลักการแห่งความทนและความสวยนะคะสวยทนสิบล้อชนต้องไม่ตายนะคะเพราะอะไรคะไม่ได้ชนกูหรอกชนแม่ค้าข้างทาง <laughs> เห็นปะพอผิวหน้าดีเนี่ยทาเลยก็สวย แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะดูสิคะท่านผู้ชมขาตอนนี้เนี่ยหน้า MadamPam เนี่ยสวยฉ่ำเป๊ะเวอร์แล้วหลายคนบอกว่าทาตาก็ไม่ค่อยติดอะค่ะ shading ก็ไม่ค่อยติดอะค่ะทำยังไงดีคะ MadamPam นี่เลยค่ะใช้แป้งคิวเพชร one two beautiful เลยค่ะนับหนึ่ง สองแล้วก็สวยเลยนี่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 แล้วแป้งเนี่ย undertone ของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งโทนชมพูแล้วก็โทนเหลืองซึ่งแพมเองเนี่ยชอบนะผู้หญิงไทยเนี่ยต้องทาแป้งโทนเหลืองมันจะได้ดูไม่เทานะคะเพราะหลายคนเนี่ยกลัวนะคะที่จะหนาแต่ไม่กลัวที่จะเทานั่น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 แทงใจละสิอ่ะหลังจากนั้นใช้แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะปัดไปเลยค่ะที่ MadamPam ขายอ่ะเราใช้แป้งไฮไลท์ก่อนกับแป้งเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะถามว่าทำไม MadamPam ชอบใช้แป้งเนี่ยมาทำไฮไลท์มันจะได้ไม่วอกอ่าเห็นไหมอ่ะทาไปใต้ดวงตาสวยสะดุ้งแล้วมันก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันซื้อไปเลยค่ะสามตลับสี่ตลับนะคะก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเพราะอะไรเป็นแป้งชนิดเดียวกันมันก็เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะส่วนเบอร์ห้าเนี่ยเราก็จะใช้เป็น shading ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะดูเห็นปะไม่ต้องกลัวดำค่ะแป้งเบอร์สามไม่ได้หมายความว่าดำเสมอไปดูสิทาสิขาวอมชมพูซะขนาดนี้ <laughs> เมื่อก่อนไงใช้แต่แป้งตลับเหลืองถ้าอยากบางๆเบาๆก็นี่เลยค่ะแป้งตลับม่วงเนี่ยแหละค่ะ One Two Beautiful Q Press เอานี้เราทาตาเนี่ยเราเมื่อตะกี้เนี่ยเราใช้นี่ลิปสติกตัวนี้ของ Q Press ไปแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าสิวฝ้ากระค่อนข้างเยอะนะคะในเซตนี้เนี่ยของ Q Press เนี่ยเขาก็มีรองพื้นเช่นเดียวกันแต่วันนี้เนี่ยเอาบางเอาง่ายไว้ก่อนนะคะอุ้ยนี่บางแล้วเหรอคะ MadamPam เออเนี่ยแหละบางของกู <laughs> นะคะวันนี้เนี่ยใช้โทนน้ำตาลเหลืองๆทาไปที่เปลือกตาถ้าเกิดว่าใช้คู่กับรองพื้นเนี่ยมันก็จะปิดกระปิดฝ้าได้นะคะสำหรับใครที่สีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะลองใช้นะนี่คือเรื่องจริงของดีราคาถูกมันมีอยู่จริงนะคะแต่ถามว่าจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยมันแล้วแต่ บางทีเนี่ยเครื่องสำอางแพงแต่ก็บางทีก็ไม่ได้ประสบผลดีเสมอไปเพราะอะไรคะของถูกและดีมันมีอยู่จริงไม่ซื้อค่ะหนูกลัวแพ้ค่ะถ้ากลัวแพ้มึงก็ไม่ต้องใช้นะคะแล้วอะไรที่แพงและดีล่ะคะ จบนะคะกูไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> การทาลิปสติกที่ดวงตาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอายแชโดว์เนี่ยมันติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อกี้เราใช้สีส้มอมเหลืองๆเนี่ยทาไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะน้ำตาลอมส้มอีกแล้วนะคะขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งประมาณอย่างนี้อ่ะดูอายแชโดว์เราก็จะติดทนติดนานนะคะผู้ชายขากเสลดใส่ด่างไหมไม่ด่างค่ะผู้ชายกาแฟตาใส่เป็นไรไหมไม่เป็นไรค่ะถามว่าตายไหมไม่ตายค่ะเจ็บไหมไม่ตายค่ะไม่เจ็บค่ะแต่ถามว่าร้อนไหมร้อนชิบหายนะคะที่มันพ่นใส่หน้าเพราะมันร้อนนะคะแต่ถามว่ามันยังอยู่ไหมยังอยู่แล้วดูสิคะความใสนะน้องนะดูนะเออเนี่ยอยู่ทนจริงๆเลยนะเนี่ยจะอยู่สวยอย่างนี้ทนทั้งวันก็ต้องใช้แป้งนะคะ Beautiful Cute Press ค่ะตัวนี้เนี่ยต้องใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเบอร์สีเข้มเนี่ยแนะนำสำหรับผู้ชายนะคะเบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้และก็หล่อได้เช่นเดียวกันค่ะผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นว่าเฮ้ยผู้ชายแต่งหน้าได้ไหมล่ะแต่งได้ค่ะถ้ามีเบอร์ที่ถูกต้องนะคะบางทีเนี่ยคนจะคิดว่าเบอร์สามเนี่ยคือโอเค บางทีเนี่ยมันก็ไม่โอเคจัดไปเลยค่ะถึงเบอร์ห้า <laughs> ประหยัดไฟเหรอเปล่าน่าจะได้ไม่เทาอ่ะพอผิวหน้าสวยเนี่ยมันก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วใครที่บอกว่า MadamPam ขา MadamPam ตอนเช้าเนี่ยหนูไปเนี่ยคิ้วสวยมากพอกลับบ้านมาเหลือแต่หัวคิ้วถามว่าเพราะอะไรอ่ะหนึ่งค่ะแป้งที่คุณใช้เนี่ยคุณเลือกมาดีแล้วยังเพราะถ้าแป้งไม่ควบคุมความมันไม่ดูดซับความมันใต้ตรงใต้ตาไม่มีแป้งที่ดูดซับความมันเลยเนี่ยความมันจะทำให้เมคอัพหลุดออกจากหน้านะคะดังนั้นเนี่ยการใช้แป้งมาเป็นไฮไลท์เนี่ยมันทำให้หน้าคุณเนี่ยอยู่ทนอยู่นานนะคะหน้าด้านได้ทั้งวันหน้าเม็ดได้ทั้งวันอ่ะแล้วพอเขียนคิ้วเนี่ยเราก็ต้องใช้คิ้วฝุ่นนะคะถ้าใช้คิ้วฝุ่นด้วยเนี่ยมันจะอยู่ทนทั้งวันเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะถ้าไม่เชื่อก็เรื่องของมึงนะคะทำไม่ทำก็แล้วแต่มึงเอาที่สบายใจเอาแบบที่ชอบที่ชอบนะคะอย่าเถียงแล้วหลายคนบอกว่า MadamPam คะทำไมหน้า MadamPam อะค่ะไม่เห็นมีฝ้ามีกระอะไรเลยอะค่ะเออจริงๆเนี่ยมันก็มีเนี่ยแหละค่ะแต่เราดูแลดีแล้วใครเนี่ยที่บอกว่า MadamPam คะแต่งหน้าหนาจังเลยนี่แหละค่ะคือผลดีของการแต่งหน้าหนาแดดเข้าถึงหน้าไหมเข้าไม่ถึงฝ้าทำอะไรเราได้ไหมไม่ได้แดดทำอะไรเราก็ไม่ได้แสงไฟก็ทำอะไรเราไม่ได้รอทีเดียวคือตกกระทะทองแดง <laughs> เพราะอะไรด่าคนดูไว้เยอะ <laughs> นะคะอันนี้คือข้อดีนะคะของการที่แบบว่าเราใช้แป้งผสมรองพื้นค่ะแต่ถ้าคุณไม่อยากได้หนาก็เนี่ยแหละค่ะคิ้วเพลสค่ะไปตามหาซื้อได้เลยนะคะสำหรับช็อปคิ้วเพลสจะไปที่บางกะปิเหมือน MadamPam สมัยก่อนก็ได้ <laughs> ไม่มีการซื้อออนไลน์ไงเดี๋ยวนี้ซื้อออนไลน์ได้แล้วนะคะ search เลยค่ะคิ้วเพรสหนึ่งสองสาม beautiful ถ้าหน้าเราเนี่ยเป็นตาแพนด้าระหว่างวันทำอย่างไรดีคะอ่ะก่อนอื่นนะคะใช้แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรดินสอเขียนขอบตาที่เป็นเนื้อครีมนะคะของคิ้วเพรสก็มีไปตามหาซื้อได้กันที่ช็อปค่ะมีให้ลองกันเยอะแยะมากมายนะคะและที่สำคัญค่ะ MadamPam ขาถามกันมาเยอะมากซื้อที่ไหนถูกกว่าคะนู่นเลยค่ะเดินไปที่ช็อปเลยค่ะโปรโมชั่นเยอะชิบหายแถมนั่นแถมนู่นแถมนี่ซื้อครบห้าร้อยบาทแถมอันนั้นซื้อครบ สองพัน บาทแถมอันนี้ซื้อครบสองร้อยบาทอ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเข้าไปอีกอ่ะโปรโมชั่นเยอะกันเหลือเกินนะคะก็ไปตามหากันดูอ่ะแต่ MadamPam บอกว่าให้ใช้ดินสอเขียนขอบตาเนี่ยที่เป็นเนื้อครีมใช้อายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อครีมเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยไอายไลเนอร์กันน้ำเนี่ยบางยี่ห้อบอกกันน้ำแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้กันอะไรมากมายนะคะก็ใช้แบบอย่างนี้ใช้ฝุ่นปัดคิ้วเนี่ยแหละที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยปัดทับไปนะคะขอบตาเราที่ไม่เนี้ยบที่ไม่เป๊ะเนี่ยมันก็จะดูกลมกลืนแล้วก็ดูนัวๆดูไม่คมเกินไปนะคะนี่เห็นไหมอ่ะตาบนเนี่ยเข้มได้ส่วนตาล่างเนี่ยเดี๋ยวเราใช้สีน้ำตาลเนี่ยทาทับไปนี่เห็นไหมแล้วมันก็จะไม่เลอะเทอะระหว่างวันและไม่เป็นหมีแพนด้าแน่นอนค่ะแต่ที่สำคัญเราต้องใช้แป้งนะคะทาไปที่ใต้ดวงตาด้วยเพื่อเอาความมันเนี่ยออกเพื่อดูดซับนะคะตาเราจะได้ไปเป็นไม่เป็นหมีแพนด้าระหว่างวันนะหมีแพนด้าค่ะหมีแพนด้าหมีแพนด้าค่ะว้าน่ารักถามว่า MadamPam น่ารักน่ากลัวนะคะ <laughs> เรามาใช้สีน้ำตาลเนี่ยทาไปที่ใต้ตาด้วยพู่กันอันเล็กที่อยู่ในเซตนี่แหละค่ะอ่ะทาไปค่ะแต่งไปแต่งมาก็เข้มเหมือนเดิมนะคะแต่เพิ่มเติมคือโทนกันน้ำค่ะอ่ะ MadamPam คะแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาเหมือนเดิมทุกรอบเลยอะค่ะ มึงจะเอาอะไรนักหนาแต่งหน้าเนี่ยก็ทุนเท่าเดิมหน้าก็หน้าเง่าเดิมทุกวันนี้เนี่ยถามว่าจะสวยเนี่ยต้องพึ่งดวงนะคะพึ่งดวงว่าอะไรคลินิกคลินิกศัลยกรรมคลินิกเสริมความงามจะเปิดได้ไหมจะล็อกดาวน์อีกหรือเปล่า พึ่งดวงนะคะ <laughs> อธิษฐานจิตจุดธูปถึงท่านประยุทธ์ <laughs> นะคะว่าจะล็อกดาวน์ไหมนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะความสวยเนี่ยไม่ได้พึ่งอะไรหรอกค่ะพึ่งดวงค่ะ <laughs> และหลังจากนั้นนะคะระหว่างรอขนตาแห้งนะคะขนตาแห้งคืออะไรทากาวติดขนตานะคะเราก็จะใช้ลิปสติกเบอร์ศูนย์หกเหมือนเดิมเนี่ยแหละดูก่อนว่าหยิบผิดมาหรือเปล่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายสีนะคะแต่ว่าสีนี้เนี่ยเขาเอามาลดราคาวันนั้นซื้อมาราคาแท่งละเจ็ดสิบเก้าบาทเออคือดีอ่ะเธอดูนะทาย MadamPam คะแล้วถ้าเกิดว่าดวงตกล่ะคะ <laughs> ดวงตกก็คือแต่งหน้าไม่สวยนะคะแต่งหน้าจะตกล่องคลินิกเสริมความงามก็จะปิด เพราะอะไรคะเพราะดวงตกล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะคุณซื้อแป้งนะคะตัวนี้เก็บไว้เพื่อที่ว่าให้หน้าคุณเนี่ยสวยเป๊ะทั้งวันไม่ตกร่องเนียนสวยทนปกปิดรวมถึงมีบุญที่ได้ซื้อเก็บไว้ <laughs> อ่ะเด้อเดี๋ยวขอพาดพิงแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะซึ่งหลายคนบอกว่าไม่อยากใช้แบรนด์นี้ค่ะกลัวแพ้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เครื่องสำอางไอ้ราคาหกสิบบาทห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แพมเคยเอามารีวิวไว้นะคะก็บอกว่ากลัวแพ้กลัวแพ้ก็ไม่ต้องใช้ค่ะ มาซื้อค่ะของถูกและดีของคิวเพลสไม่แพ้อย่างแน่นอนนะคะเพราะอะไรคะMadamPam หน้าด้านค่ะใช้อะไรก็ไม่เคยแพ้ นะคะอาทายเลยค่ะสีนี้เบอร์ศูนย์หกนะแล้ว matte ได้ใจมากปกปิดรอยคล้ำรอยดำของปากได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะเอ๊ะMadamPam คะหนูไม่มีปัญญาซื้อลิปสติกเยอะค่ะนี่เลยค่ะปาสีค่ะสีฝุ่นฮาฮาไออ่าแล้วหลังจากนั้นหล่อนก็ทากลอสไปสิ นี่เห็นป่ะ ได้อีกเฉดหนึ่งอีก แล้วใครนะคะที่ปากหมองปากดำปากคล้ำปากดำยิ่งกว่าขาหนีบเนี่ยแนะนำเลยนะคะให้คุณเนี่ยใช้แป้งที่คุณทาหน้าเนี่ยซึ่งเป็นแป้งผสมรองพื้น One Two Beautiful อุ้ยสวยเลยของคิวเพลสเนี่ยทากลบขอบปากไปด้วยนะคะเพื่อที่หนึ่งลิปสติกจะติดทนค่ะสองทำให้คุณเนี่ยสวยขึ้นปากไม่หมองไม่คล้ำสีลิปสติกไม่เพี้ยนนะคะติดขนตาค่ะถามMadamPamคะทำไมต้องติดทุกวันเลยล่ะคะเรื่องของกู <laughs> เราเป็นคนที่ชอบขนตาปลอมไงทาติดแล้วเฮ้ยดูตาโตดูตาหวานดูตาใสอะไรอย่างนี้ไงดูสิ บางๆแล้วเหรอคะนี่แหละค่ะบางของMadamPamนะคะเข้าใจตรงกัน <laughs> บางใสไม่เยอะต้องอะไรคะนี่เลยค่ะ คิวเพลส Beautiful หนึ่ง สอง สาม สวย อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะใช้แฮชโดว์ค่ะปิดหัวล้านนะคะกันน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ไม่กันหัวด่านะคะถ้าซื้อเยอะเกินนะคะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะเอาแต้มหัวล้านไปค่ะอ่าวันนี้เนี่ยน้องกระต่ายอยู่บนหัวนะคะน้องกระต่ายอยู่บนหัวกระเทยค่ะ ทาถูทาถูยิ่งกว่ายาหม่องตาต้วยทองทาไปเห็นผลในครั้งเดียวและที่เห็นผลในครั้งเดียวตั้งแต่แรกใช้ก็คือนี่เลยค่ะแป้ง Beautiful two in one เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง สอง Beautiful นะคะ Airy Matte นะคะ Foundation Powder เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวกนะคะซื้อไปเถอะค่ะใช้ไปซื้อเลยนะคะคนละสองตลับสีผิวหนึ่งตลับสีไฮไลท์หนึ่งตลับหน้าคุณไบรท์ใสอย่างแน่นอนค่ะและทนทั้งวันด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ สวยทนขนาดนี้ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเนี่ยที่อยากจะไปซื้อหาเนี่ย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 คิ้วเพรสหนึ่งสอง Beautiful เลยเนี่ย ไปซื้อได้เลยนะคะ ตลับม่วงกลมอันนี้เนี่ย บอกไว้เลยว่าของนี้เขาดีจริงค่ะ ไม่หนาแต่ทนทั้งวันที่สำคัญค่ะ หน้าไม่มันไม่ตกร่อง สวยนะน้องนะสวยทนทั้งวันสิบล้อชนก็ตาย <laughs> ถ้าไม่ตายเนี่ยแขวนพระเถอะค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้นะคะ ไปตามหาซื้อกันที่ช็อปได้ทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญค่ะ มีขายออนไลน์ด้วยนะคะ search Google มันก็ขึ้นเองอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากสวยทนทั้งวันสิบล้อชนยังไม่ตายก็นี่เลยค่ะ <laughs> คิ้วเพรส One Two Beautiful Mary Matte Foundation Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวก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  อยากชิบหายไปบอกเขาแล้วกันนะคะ ว่าซื้อตลับนี้ค่ะ <laughs> จบนะคะ MadamPam คะมีขายไหมคะกูไม่ใช่ Lazada กูไม่ใช่พิมพ์ริพายไม่ได้ขายค่ะ เอามาแนะนำกันดูเฉยๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย MadamPam สวยได้ คุณก็ต้องสวยได้นะคะ